เมื่อ เราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไปให้ตั้งใจให้แน่แน่ว มุ่งตรงต่อหนทาง พระนิพพานกัน ทุกๆคนนะลูกนะ ให้นั่งขัดสมาธิ เดี๋ยวขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ของมือข้างขวา จรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตักพอสบายสบาย หลับตาของเรา เบาๆ ค่อนลูก พอสบายสบาย ไม่ถึงกับเปลือกตา ปิดสนิทนะจ๊ะ หลับตาพอสบายสบาย เหมือนเราเปลือตานิดหนึ่ง พอแสงรอดได้ พริมพริม อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตานะจ๊ะ หลับตาพอสบายสบาย แล้วก็ผ่อนคลาย กล้ามเนื้อทุกส่วนของร่างกายของเรานะจ๊ะ ทั้งเนื้อทั้งตัวให้รู้สึกว่าสบาย ตั้งแต่กล้ามเนื้อบนใบหน้า ศีรษะลำคอ บ่าไหล่แขนทั้งสองถึงปลายนิ้วมือนะ ให้ผ่อนคลาย กล้ามเนื้อบริเวณลำตัว ขาทั้งสองถึงปลายนิ้วเท้า ให้ผ่อนคลาย ปรับท่านั่งให้ถูกส่วนนะจ๊ะ ต้องผ่อนคลายทั้งเนื้อทั้งตัว แล้วก็ทำใจของเรานะให้เบิกบาน ให้แช่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่งนะจ๊ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคนสัตว์สิ่งของ ธุรกิจการงานบ้านช่อง การศึกษาเล่าเรียน เรื่องครอบครัว หรือเรื่องอะไรที่นอกเหนือจากนี้นะ ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ให้คลายความผูกพัน จากทุกสิ่ง ทำประหนึ่งว่าเราอยู่คนเดียวในโลก แล้วก็รวมใจไปหยุดนิ่งๆ นุ่มๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา สองนิ้วมือนะจ๊ะ โดยสมมติว่าเราหยิบเส้นด้ายกันมาสองเส้น นำมาขึงให้ตึง จากสะดือทะลุไปด้านหลังเส้นหนึ่ง จากด้านขวา ทะลุไปด้านซ้ายเส้นหนึ่ง ให้เส้นด้ายทั้งสองตัดกันเป็นกากบาท จุดตัดจะเล็กเท่ากับปลายเข็ม เหนือจุดตัดนี้ขึ้นมาสองนิ้วมือ เรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งเป็นตำแหน่งที่สำคัญนะจ๊ะ เป็นที่ เราจะต้องนำใจมาหยุด นิ่งอยู่ที่ตรงนี้ เพราะเป็นตำแหน่งเดียวที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ พระอรหันต์ทั้งหลาย เมื่อท่านเห็นภัยในวัฏสงสารภัยการเวียนว่ายตายเกิดแล้วเนี่ย ท่านก็ทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่ง แล้วใจของท่านก็จะมาหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้ ตำแหน่งเดียวกันเลย คือที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ตั้งแต่เบื้องต้นจนกระทั่ง เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นพระอรหันต์ทั้งหลาย หยุดนิ่งอย่างเดียว ไม่ได้ทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้เนี่ย แล้วก็ เห็นไปตามลำดับ ในบรรลุมรรคผลนิพพาน แปลว่ามรรคผลนิพพานนั้นก็อยู่ในตัวของเรานี่แหละ โดยมีจุดเริ่มต้นอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่ง เราก็จะต้องนำใจกลับมาหยุด นิ่งๆนุ่มๆอยู่ที่ตรงนี้นะจ๊ะ ต้องหยุดนิ่งอย่างสบายๆผ่อนคลาย ด้วยอารมณ์บันเทิง ร่าเริง โดยกำหนดบริกรรมนิมิตขึ้นมาในใจ เป็นภาพทางใจ เอาไว้สำหรับเป็นที่ยึดที่เกาะของใจเรา ใจจะได้ไม่ฟุ้งไปคิดเรื่องอื่น ไม่คิดถึงเรื่องโลกภายนอก ให้กำหนดบริกรรมนิมิตขึ้นมาในใจ เป็นดวงแก้วใสๆ กลมรอบตัว ใหญ่ขนาดไหนก็ได้ กำหนดไว้ที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่เจ็ดตรงนี้นะจ๊ะ ให้ใส บริสุทธิ์ ประดุจเพชรลูกที่เจรไนแล้วไม่มีตำหนิเลย อย่างน้อยก็ใส เหมือนน้ำใสๆหรือน้ำแข็งใสๆหรือกระจกใสๆอย่างน้อยก็อย่างนี้ ให้สว่างเหมือนดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวัน แต่ว่าใส เย็นเหมือนแสงจันทร์ในคืนวันเพ็ญ กำหนดนึกขึ้นมาเป็นภาพทางใจ เอาไว้สำหรับเป็นที่ยึดที่เกาะของใจเรา ให้หยุดนิ่งอยู่ที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่เจ็ดตรงนี้นะจ๊ะ แต่ต้องนึกอย่างเบาๆ สบายๆ ใจเย็นๆ นึกได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นไปก่อน นึกอย่างเบาๆ สบายๆ แล้วก็ใจเย็นๆ ค่อยๆประคองใจให้หยุด นิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ ด้วยบริกรรมภาวนาในใจ อย่างเบาๆ โดยไม่ใช้กำลังในการท่อง ให้เสียงคำภาวนานี้เนี่ย ดังก้องออกมาจากในท้องของเราเอง เป็นเสียงที่ละเอียดอ่อน ดังออกมาจากในกลางท้อง ผ่าน ดวงแก้วใสๆ ได้บริกรรมภาวนา ในใจ เบาๆว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ทุกครั้งที่ภาวนาสัมมาอรหัง เราจะต้องไม่ลืมตรึกนึกถึงดวงใส ใจหยุดนิ่งอยู่ในกลางดวงใสๆ อย่างเบาๆ สบายๆ และก็ผ่อนคลาย ใจเย็นๆ จะภาวนาสัมมาอรหังกี่ครั้งก็ได้ จนกว่าใจจะหยุดนิ่ง แล้วเกิดความรู้สึกว่า ไม่อยากจะภาวนา สัมมาอรหังอีกต่อไป แต่ว่าเมื่อใด ใจฟุ้งไปคิดเรื่องอื่น เราจึงย้อน กลับมาภาวนา สัมมาอรหังใหม่ ให้ประคองใจกันไปอย่างนี้นะจ๊ะ นึกถึงบริกรรมนิมิตเป็นดวงใสๆ ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นไปก่อน อย่าเร่งรีบอย่างผิดวิธี อย่าไปบีบอย่าไปเค้น อย่าไปเน้นภาพ เพราะวัตถุประสงค์ต้องการให้ใจมาหยุดนิ่ง อยู่ที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่เจ็ดตรงนี้นะ เพราะฉะนั้นนึกภาพได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้น แม้นึกไม่ออก ก็ไม่เป็นไร ให้ภาวนาสัมมาอรหังเรื่อยไป แต่ให้ดังออกมาจากในกลางท้อง ไม่ใช่ที่สมองของเรานะจ๊ะ อย่างสบายสบาย ตรึกนึกถึงดวงใส ใจหยุดอยู่ในกลางดวงใสใส อย่างเบาๆสบายสบาย ใจเย็นเย็น นึกเห็นได้ห้าเปอร์เซ็นต์ก็ดูห้าเปอร์เซ็นต์ไปก่อน อย่าไปเบื่ออย่าไปรำคาญใจ ที่เราเห็นไม่ชัด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้รักษา การเห็นภาพทางใจที่เรานึก ขึ้นมาได้ แค่นั้นไปก่อน แล้วก็ประคองใจไปเรื่อยๆ เดี๋ยวภาพที่เรานึกเห็นน่ะ มันจะค่อยๆชัดขึ้นมา ถ้าเราใจเย็นๆ เพียงพอ รอคอยได้อย่างสบายๆก็จะกลายเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ชัด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าใจเย็นพอ ภาพก็จะยิ่งชัดขึ้น ถ้าใจเย็นไม่พอ ภาพมันจะหายไปเลย เพราะฉะนั้นใจเย็นให้พอ รอให้เป็น เย็นให้พอ หยุดให้เป็นเย็นให้พอ รอให้ได้ ด้วยใจที่สบายสบาย เดี๋ยวก็ได้ชัดเจนร้อยเปอร์เซ็นต์เอง ตรงนี้สำคัญนะลูกนะ อย่าฟังผ่านนะจ๊ะ ที่เราเสียเวลามาเนิ่นนาน เป็นปีเป็นหลายๆปี เพราะเราทำผิดวิธี ที่ไปใช้วิธีการมองโลกภายนอก ที่เราลืมตาปุ๊บก็เห็นปั๊บทันที และนำวิธีนั้นมาใช้กับ การมองภายใน ซึ่งมันกลับตลับปัดกัน ภายในมันต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป จากลัวๆลางๆ ก็จะชัดขึ้น เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงจุดที่ใจหยุดนิ่งในสมบูรณ์ มันก็จะตกศูนย์กลับเข้าไปสู่ภายใน และสิ่งที่มีอยู่ดั้งเดิมก็จะลอยขึ้นมา ให้เราเห็นชัดใส แจ่มดังใจปรารถนาของเราได้ เพราะฉะนั้นให้ทำให้ถูกหลักวิชานะลูกนะ เดี๋ยวความสมปรารถนา ใจอยู่ในกำมือ เช้านี้อากาศกำลังสดชื่น แจ่มใส เย็นสบาย เหมาะสมที่ ลูกทุกคนซึ่งเป็นผู้มีบุญ จะได้ประกอบความเพียรให้กลั่นกล้า อย่างถูกหลักวิชา ก็ให้ตั้งใจประคับประคองใจกันไป ให้ลูกทุกคนสมหวังดังใจ ในการเข้าถึงพระธรรมกายในตัว ทุกๆคนนะลูกนะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ